สวัสดีครับกรรชัยกำเนิดพลอยนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าของแบรนด์โฮนเซรั่มครับคลิปนี้นะฮะผมตั้งใจถ่ายทอดมาตรฐานความปลอดภัย ขั้นตอนการผลิตต่างๆนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับเพื่อส่งต่อไปยังผู้บริโภค วันนี้นะครับจะพาทุกๆท่านเนี่ยนะฮะไปชมกระบวนการผลิตและขั้นตอนต่างๆของโรงงานสัญชาติเกาหลีนะครับว่าเราต้องพัฒนาปรับสูตร และเราต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ มันถึงจะถูกผลิตออกมาเป็นโฮนเซรั่มอย่างที่คนถืออยู่เนี่ยนะฮะวันนี้ครับคุณปอและคุณมิ้นนะครับจะเป็นคนที่พาไปชมโรงงานครับไปพร้อมกันครับ
สวัสดีค่ะ ปอนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และนี่ค่ะคุณมิ้น
มินนะคะ Cosmax Production Part Leader ค่ะ
วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่ทางพี่หนุ่มนะคะมอบหมายให้ปอและคุณมิ้นนะคะ มาพาเยี่ยมชมโรงงานผลิตเซรั่ม HONE ของพี่หนุ่มกรรชัยกันค่ะ มาดูขั้นตอนตั้งแต่การพัฒนาสูตร จนถึงกระบวนการผลิตว่าในแต่ละกระบวนการนะคะมีความสำคัญยังไงบ้างนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ปอได้รับโจทย์จากทางพี่หนุ่มกรรชัยมาถามคำถามต่างๆ มากมายกับทางโรงงาน เพื่อให้คุณลูกค้านะคะ และตัวแทนทุกท่านนะคะ มีความมั่นใจในสินค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
งั้นก็ถ้าเราพร้อมกันแล้วเข้าไปข้างในเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
Cosmax ของเราเนี่ย headquarter จะอยู่ที่ประเทศเกาหลีค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามีโรงงานอยู่หลายประเทศนะคะ ทุกๆโรงงานนะคะเราจะอยู่ under quality system เดียวกัน ถึงแม้ว่าเราจะเป็นน้องใหม่นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยได้รับรองมาตรฐานหลายอย่างมากค่ะ ตั้งแต่ ISO 23716 ISO 9001 ISO 14001 ISO 45001 GMP แล้วก็รวมไปถึง Green Factory นะคะทั้งมุยฮัลลาลและอื่นๆ นอกจากนี้นะคะเราก็มี R&I เกาหลีนะคะ มาควบคุมการผลิตทุกๆขั้นตอนตั้งแต่คิดค้นสูตร ผสมและดำเนินการบรรจุค่ะ
안녕하세요. 코스맥스에 오신 걸 환영합니다. 이 제품에서 자극을 완화하기 위해서 저희는 정말 많은 원료를 사용했는데요. 코스맥스에서는 자극을 완화하기 위해서 센텔라 아시아티카 추출물이나 licorice, allantoin 같은 많은 전통적으로 사용하는 자극 완화제를 사용했고요. 가장 중요한 거는 건조해서 생기는 가려움증이나 자극인데요. 이걸 잡기 위해서 saccharide isomerate라는 원료를 사용했습니다. 이 원료는 피부 겉을 물 분자로 촉촉하게 감싸주어 이 물 분자가 보습을 더 좋게 해주기 때문에 많은 자극 완화를 해주게 됩니다. 이 제품에는 이노베이션한 원료를 세 가지를 사용했는데요. 특허받은 공법을 이용한 biofilm, 그리고 마이크로바이옴 컨셉의 루미테리아, 여러 가지 펩타이드를 섞었기 때문에 피부를 보다 탄탄하고 건강하게 그리고 밝게 가꿔줄 것입니다. 그리고 이 제품이 태국 피부에게 잘 맞는 이유는 태국은 기후가 굉장히 따뜻한 나라입니다. 그렇기 때문에 피부 위로 많은 보습 물질을 쌓아도 쉽게 건조해지기 따름인데, 저희는 피부 구조와 유사한 유화제와 피부 속으로 쉽게 침투할 수 있는 저분자 히알루론산, 그리고 다양한 원료를 조합해서 겉 보습이 아닌 속 보습에 초점을 맞췄기 때문에 보다 태국인 피부에 맞는 제품을 만들었다고 생각합니다.
ก็นี่คือจุดแรกเลยนะคะคุณปอ ซึ่งก็คือห้อง R&I นะคะ หรือว่า Research and Innovation Lab ของทาง Cosmax ของเรานะคะ ซึ่งห้องนี้เป็นจุดกำเนิดทุกอย่าง เราเริ่มตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบที่เหมาะสม รวมไปถึงการคิดค้นสูตรสำหรับสินค้านะคะ นอกจากนี้เนี่ยในการคิดค้นสูตรเราก็จะมีการคิดถึง gimmick texture ที่เราต้องการด้วย นอกจากนี้นะคะเราอะค่ะก็จะมีการ cross check คุณภาพของสารที่เราเอามาใช้ในการผสมของเราด้วยนะคะ เราจะมีเครื่อง FTIR เอาไว้คอย cross check ว่าวัตถุดิบนี้ที่เราซื้อเข้ามาค่ะ เป็นวัตถุดิบที่ถูกต้องหรือไม่ เพราะนอกจากนี้ค่ะเราก็จะมีเครื่อง HPLC ที่เอาไว้คอย cross check ว่าทุกๆ ครั้งที่เราผลิตอะค่ะสารส่วนประกอบที่ช่วยในเรื่องของผิวเนี่ยยังอยู่ครบทุกครั้งที่เราผลิตหรือไม่ นอกจากนี้เราก็จะมีการ cross check ในเรื่องของ texture ว่าเซรั่มตัวนี้เนี่ย texture ยังเหมือนเดิมไหมเนื้อสัมผัสต้องเหมือนเดิมทุกครั้งที่เราผลิตค่ะ เราจะมีการควบคุมคุณภาพไว้แบบนี้
ถือว่าในขวดเซรั่ม HONE อ่ะคุณภาพทุกขวดคือเหมือนกันแน่นอนเลยค่ะ
แน่นอนค่ะ อันนี้รับประกันได้เลย ห้องนี้ค่ะจะเรียกว่า Efficacy Lab นะคะ จะเป็น lab ที่เอาไว้ cross check ว่าสูตรที่เราได้คิดค้นมาเนี่ย ก่อนและหลังใช้ให้ผลลัพธ์ยังไง เราก็จะมีทั้งเครื่อง facial skin analyzer นะคะ มี cutometer ในการ cross check ผิว แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ เราก็จะมีการ cross check ในเรื่องของ stability test compatibility และ test อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ถัดมาปอจะพามาชมกระบวนการผลิต packaging กันอย่างละเอียด ว่ากว่าจะเป็นโฮนเซรั่มขวดนี้ ต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง เพราะการที่พี่หนุ่มทำสกินแคร์ต้องดีทุกอย่างต้องเป๊ะ เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆให้กับลูกค้าทุกท่าน ห้อง Sampling Booth เป็นห้องที่มีแรงดันสูงไร้ฝุ่น เป็นพื้นที่สำหรับเก็บอุปกรณ์สะอาดที่ผ่านการฆ่าเชื้อเพื่อคัดแยกวัตถุดิบ เราจะนำวัตถุดิบที่พร้อมใช้งานจากห้องแรก มาทำการชั่งตวง โดยเริ่มจากการเช็คโค้ดของส่วนผสมให้ตรงตามมาตรฐาน โดยโค้ดเนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือวัตถุดิบที่เป็นของเหลว และวัตถุดิบที่เป็นของผง เมื่อเราคัดแยกวัตถุดิบและนำมาชั่งตวงเรียบร้อยแล้ว เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดที่เตรียมไว้นำมาผสมในห้องที่ 3 นี้ค่ะ โดยห้องผสมเนี่ยเราจะนำวัตถุดิบทั้งหมดเทลงในถังผสม การผสมจะทำในระบบปิดที่ปลอดเชื้อ และรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสม เพื่อรักษาประสิทธิภาพของเซรั่ม โดยระหว่างนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญควบคุมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเมื่อเราได้ส่วนผสมที่สมบูรณ์แล้ว จะนำไปพักที่ห้องเก็บวัตถุดิบอีกครั้ง ห้อง filling สำหรับบรรจุผลิตภัณฑ์ เราจะเริ่มทำความสะอาดจากขวดของผลิตภัณฑ์ก่อน ก่อนนำเนื้อเซรั่มที่จัดเก็บไว้ในห้องควบคุมอุณหภูมิ มาบรรจุลงขวด ชั่งน้ำหนัก และปิดขวดโดยเครื่องอัตโนมัติ เมื่อเราบรรจุเซรั่มเรียบร้อยแล้ว มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของรายการผลิตค่ะ เริ่มจากการนำขวดเซรั่ม HONE มาแพ็คลงในกล่องเซรั่ม ทำการยิงล็อตติดสติกเกอร์ QR code ที่เป็นส่วนสำคัญเพื่อเช็คสินค้าได้ว่าเป็นของแท้หรือไม่ อีกทั้งยังสามารถลุ้นชิงโชครับของรางวัลจากพี่หนุ่มได้อีกนะคะ เมื่อเราบรรจุแพ็กเกจจิ้งเซรั่ม HONE ไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะนำสินค้าทั้งหมดเคลื่อนย้ายไปจัดเก็บในคลังสินค้าขนาดใหญ่ของโรงงาน เพื่อนำส่งถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัย
สำหรับสินค้าโฮนเซรั่มเนี่ยนะครับผมพูดได้เลยนะครับว่าเราคิดค้นมาอย่างหนักนะครับเพื่อเลือกโรงงานสัญชาติเกาหลีเป็นผู้ควบคุมการผลิตทั้งหมดเลยนะครับเพื่อให้ลูกค้านั้นมั่นใจในมาตรฐานความปลอดภัยของสินค้าว่าผมเลือกมาแล้วถ้าไม่ดีจริงผมไม่เลือกครับ